ใส่ไฟอันนี้เพิ่มนะครับ
อันนี้เป็นยำรวมตระกูลสุกนะคะทั้งหกไข่
ครับ หกไข่นะ
หมูยอกุ้งหอยแครงค่ะที่เป็นสุกทั้งหมดค่ะ
โอ้โหอลังการครับชุดนี้ฮะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็คือห้าไข่กุ้งสุกหมูยอหอยแครงค่ะ
ครับ นี่นะฮะ
จ้า โอ้ไม่อันนี้ไม่ใหญ่ธรรมดาไข่ด้วย
โอ้โห นี่ครับ ปึ๊บนี่นะครับ เผ็ดน้อยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ไซส์มาตรฐานก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนี่นะ
ครับอืม
นี้ค่ะนี่เลย
โอ้โห
แน่นๆฉ่ำๆ
สุดยอดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ก็พิกัดถนน คนเดินอ่าวประจวบนะฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็นานๆเราได้มาทีนะครับก็มา อัปเดตนะครับ บรรยากาศการขายของเจ๊หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับว่าทางในร้านมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปิดรับออเดอร์ไปแล้วนะครับ ปิดรับแต่วันเลยนะฮะ ก็ สามารถโทรสั่งได้นะครับเบอร์อ่าสามารถโทรสั่งยำได้นะครับเบอร์ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าห้าหกหกแปดเก้านะ นี่ครับ ก็ยำที่ร้านนี้ครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะครับ ก็นี่ครับจะประมาณนี้นะครับ ก็ทางร้านก็จะหยุดทุกวัน จันทร์อังคารนะครับ ถ้าไม่มีถนนคนเดินก็ เจ๊หนึ่งก็จะขายอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังยำวุ่นวายนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นยำไข่หมึกนะครับ
ค่ะยำหมึกไข่ค่ะ
ยำหมึกไข่นะฮะ อันนี้เป็นบินนะครับ ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วนะครับเป็นปึกเลยนะครับ นี่เป็นวัตถุดิบนะครับ
เจ๊เลยไม่รู้จะเป็นสดหรือสุกดีนะ
ไหลบัวนะครับ
ใช่ไหมลาใช่ไหมสองเมนูใช่สองสามไข่อ่ะจ้ะแต่ตัวเองมีสาระอูให้เจ๊เจ๊ก็เลยไม่รู้จะสุกหรือสดดี
ไข่นะครับ มีองุ่นนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นพวก น้ำยำนะครับน้ำยำ นี่
ยำยกร้านด้วยนะ
นี่
สามไข่
ยำยกร้านราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แบบจุกๆเลยนะฮะ มาถึงก็โดน
เดี๋ยวรอบหน้าจะคิดใหม่
โดนยำยกร้านเลยนะฮะ
<laughs> ซูมหน้าไว้ก่อน
อันนี้ยำยกยกร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ยำมาสามไข่แซลมอนกุ้งสดค่ะ
สามไข่แซลมอนกุ้งสดนะครับ
ประมาณสองชั่วโมงโดยประมาณนะคะอาจจะกว่าหรือจะก่อนนะคะ
ก็จะมีไหลบัวนะครับ มีแครอท หอมใหญ่นะฮะ
เปลี่ยนเป็นยกร้านเลย เอาจริงอ่ะ กินกินไหวอ่ะ กินทั้งหมู่บ้านเลยนะ ฮะ ขอลูกสาวกินหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้โหนี่ครับ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนยกร้านเป็นยำพิเศษปูพิเศษแซลมอนดีกว่ามั้ง
สุดยอดครับอันนี้ ยังไม่หมดนะครับ
อ่าเป็นสามไข่กุ้งสดแล้วก็แซลมอนค่ะ
มีแซลมอนด้วย ครับ
พันสองบอวันนี้ปูม้ามันตัวใหญ่จริง พันสองร้อย เท่าไหร่ก็ให้ รักจริง อันนี้ลูกค้ารุ่นเดอะนะ รุ่นดึกดำบรรพ์นะเนี่ย รุ่นเก่ากึกตั้งแต่เราเริ่มขายอ่ะ ทุกวันนี้ยังไม่ดัง ดังแต่เสียงหม้ออยู่
เจ๊เจ๊หนึ่งนี้เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงนะ
อ่าสี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งจันทร์ศุกร์กับเสาร์ถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
สี่ ครับ หยุดสองวันนะฮะ
ได้หยุดจันทร์อังคารค่ะ
หยุดสองจันทร์อังคารกับ
แล้วก็
สองวันนะครับ
ยำทุกอย่างที่เป็นสุก
อ๋อพวกมะม่วงก็จะมาปอกตรงนี้นะครับ ม่วง ไหลบัวนะฮะ นี่ อันนี้ครับวัตถุดิบนะครับ กุ้งนะครับ แซลมอนนะฮะ หมึกไข่นะครับ
อ๋ออันนั้น ห้าร้อยอ่ะเดี๋ยวพี่จะพัก
อันนี้ไข่แมงดานะฮะ
เพราะว่า มันอยู่ที่ป้านี่
ด้านเป็น ไข่ปูม้านะครับไข่ปูม้าแล้วก็ อันนี้เป็นไข่ปลาเรียวซิลนะครับ เรียวกิวนะฮะเราเรียกกันนะครับ นี่ครับ
ขอไซส์สามพัน
ปูตัวใหญ่นะครับกุ้งตัวใหญ่เลยนะฮะ นี่จะใส่อันนี้เพิ่มนะครับ
อันนี้เป็นยำรวมตระกูลสุกนะคะทั้ง
ครับ
หกไข่
หกไข่นะ
หมูยอกุ้งหอยแครงค่ะที่เป็นสุกทั้งหมดค่ะ
โอ้โหอลังการครับชุดนี้ฮะ ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
ยังไม่ได้คิดค่ะ
ยังไม่ได้คิดนะฮะยังไม่ได้คิดราคาด้วย
ยังไม่ได้คิดค่ะทำก่อนค่อยว่า
ครับ อลังการงานสร้างนะฮะชุดนี้
ห้าร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบเท่าไหร่ ใช่ห้าร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ยังไม่พอนะครับมีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะครับ
ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงนี่ค่ะ
ไข่แดงด้วยนะฮะ
นี่ค่ะก็คือห้าไข่กุ้งสุกหมูยอหอยแครงค่ะ
โอ้โห ครับ นี่นะฮะ
จ้า
น่ารับประทานครับผม
อ่าเจ็ดร้อย
ราคาเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เจ็ดร้อยบาทนะครับเมื่อกี้
ไข่แมงดานี่เอาธรรมดาเนาะกระปุกเล็กนะคะไข่แมงดา เพราะอันนี้ใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด เพราะตัวเองมียกร้านชุดนี้ เดี๋ยวจะจุใจเกินไป
ก็ เปิดร้านมาไม่นานก็รับปิดออเดอร์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวของ
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยเปิดกันใหม่เดี๋ยวเผื่อวัตถุดิบมันเหลือมากน้อยอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ครับผมเดี๋ยวถ้ารับมาเยอะๆนี่จะ มันจะไม่พอนะครับวัตถุดิบนะครับ ต้องปิดรับออเดอร์ไปก่อนนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานี่ขายมากี่ปีแล้วครับเจ๊หนึ่ง
รวมๆเอาแบบชัวร์ๆเลยนะคะเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ครับ ปีที่ห้าแล้วนะฮะ
เพราะช่วงนั้นเราขายหลายอย่างเราก็เลยไม่รู้ว่าเรายำชัวร์หรือเปล่า
ครับ <laughs>
แต่ถ้าชัวร์ๆเลยห้าปีเข้าปีที่หก
ครับเข้าปีที่หกแล้วนะฮะ ขายตรงนี้ที่เดียวเลยใช่ไหม
ตอนนี้ขายสี่ชายทะเลที่เดียวเลยค่ะ
ครับ
สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะลูกค้าทักเพจทัก
ขายดี ครับผม
เฟซบุ๊ก ทักไลน์ทักอะไรได้หมดเลยค่ะ
เพจก็ชื่อตามร้านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะชื่อทุกอย่างเป็นชื่อร้านหมดเลย
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก ครับผม แล้วเจ๊หนึ่งก็มีช่อง YouTube ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเพจด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้นะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกจะอ่าเป็นแสนซับแล้วนะฮะ
ยัง
ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงนะฮะ เกือบแล้วนะใกล้
เดี๋ยวใกล้ๆแล้ว
ใกล้แล้วนะครับใกล้ใกล้จะแสนซับแล้วนะครับช่อง YouTube นะครับ ปูม้านะครับอันนี้
อันนี้เป็นยำยกร้านค่ะ
ยำยกร้านมาอีกแล้วนะครับ
ก็คือใส่ทุกอย่างในร้านเลย
ครับโอ้จะ ทำปูก็ล้างก่อนนะฮะ ล้างทำความสะอาดก่อน
อะไรคะลูก ค่ะ ยังไม่ถึงค่ะถ้าถึงแม่ก็โทรเรียกแล้วแหละ ถ้ายังไม่ถึงน้องไปนั่งก่อน นั่งแบบตูดหย่อนๆแบบไปลูก <laughs> หนูเขียนเมนูยังเอาบิลที่สิบสองให้น้อง ใส่เบอร์โทรให้เจ๊ด้วยนะ
ทางร้านนี้เป็นสูตรพริกป่นนะครับ
ใช่ค่ะเราจะไม่เหมือนใครก็ตรงนี้แหละ
ครับ ไม่เหมือนใครนะฮะ ร้านอื่นจะมีพริกสดนะครับ ร้านนี้ใช้พริกป่นอย่างเดียว
ขอบคุณยกร้านเลยลูก ช่วยนะปอหยิบหน่อยสิลูก เดี๋ยวไปจ่ายก็ได้ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวเจ๊โทรตามใส่เบอร์ให้ถูกต้องนะเอาเลขให้ถูกต้องนะไม่กด ไม่งั้นไม่ทำให้นะ
<laughs>
ให้คัดลายมือใหม่
ต้องต้องทำให้ชัดเจนนะฮะ
ใช่บางคนเขียนเลขไม่ครบก็มี
ครับ
ไม่ทำให้นะคะเพราะว่าบางคนไปแบบไม่บอกไม่ลาไม่กล่าวเลย
โทรโทรไม่ติดด้วยนะครับถ้าใส่เบอร์ไม่ครบนะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนมามาหาแต่ตอนกลับไม่บอก
ครับ
<laughs> เราก็ไม่รู้จะทำให้ใคร
ครับ
ทุกอย่างมันมีต้นทุนค่ะทำเลยไม่ได้กินเองไม่ไหวเบื่อแล้ว
ครับ ครับ โดนมาเยอะนะฮะ
<laughs> โดนเยอะค่ะ
เจ็บเจ็บมาเยอะนะ
ใช่ ที่มีเบอร์ก็เพราะประสบการณ์นี่แหละค่ะ
ครับอืมนี่ ยกร้านเลยอันนี้ครับ ตามด้วยไข่นะฮะ ไข่ปูม้านะ
อันนี้คือยำยกร้าน
ครับ ใส่ทุกไข่เลยนะครับ
ได้ค่ะหกไข่
หกไข่นะฮะ
มีปูม้ามีกุ้งสดกุ้งสุกค่ะหมูยอหอยแครง
ครับหมูยอ ครับ
แล้วก็หกไข่คือไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่
ครับ
ไข่แมงดาไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มค่ะแล้วก็ยังมีแซลมอนด้วยแล้วก็มีหมูยอนะคะอีกสิบสองอย่างค่ะ
ไข่ ครับ โอ้โห สิบสองอย่างเลยนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ค่ะแต่ณวันนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพราะปูม้าตัวใหญ่ค่ะ
อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาท ครับผม
มันเป็นไซส์ขนาด
แต่ละวันจะไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
อ๋อแต่ถ้ามาตรฐานถ้าเป็นไซส์มาตรฐานก็คือ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนี่แหละ
ครับ อืม
นี่ค่ะนี่เลย
โอ้โห
แน่นๆฉ่ำๆอ่า
สุดยอดเลยฮะ ครับ นี่
อันนี้คือสี่ไข่สี่ไข่จะมีไข่ปูแล้วแต่ว่าไข่ปลาอยู่แล้วลูกค้าพิเศษไข่ปลาเพิ่มอีกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอเค อ่าเรียบร้อยค่ะอันนี้แยกน้ำนะคะยังมีปูม้ากับกุ้งสดแล้วก็หอยแครงไปด้วย
โอ้แยกน้ำ ครับผม
ไปถึงก็ราดน้ำยำทานได้เลยค่ะ
โอ้ครับ
โอ้ไม่อันนี้ไม่ใหญ่ธรรมดาไข่ด้วย
โอ้โห นี่ครับ ไข่ด้วยนะครับ ตัวนี้
ไม่ธรรมดา
สวย ครับ ไม่ธรรมดาครับ ไข่แบบสวยงามเลยครับ
ไข่หน้าดองน้ำปลามาก
ครับ
เอาไหมคะเปลี่ยนได้นะถ้าไม่เอาเปลี่ยนได้นะ
<laughs>
ขำ
นี่ครับไข่นะครับ ชัดเลย
เออเปลี่ยนไม่ได้ซะแล้ว แล้วก็มีกุ้งสดหอยแครง
ปลาร้าด้วยครับตัวนี้
แต่ที่เห็นจะออกดีหน่อยก็คือหมึกไข่นะตั้งแต่มาใช่ไหม
ครับ โอ้หมึกไข่นี่สุดยอดเลยครับ
หมึกไข่ออกตลอดค่ะ
ออกตลอดเลยนะฮะ ใส่ข้าวโพดด้วยนะฮะ
จ้ะอันนี้ข้าวโพด เผ็ดน้อยล้านะคะเป็นปูม้ากุ้งสด
ครับ
หอยแครงกุ้งสดหมึกไข่ใช่ค่ะ
เผ็ดแค่ไหนสั่งได้เลย ปึ๊บนี่นะครับ เผ็ดน้อยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
สั่งได้เลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่
กับปูม้ากุ้งสดนะคะหอยแครงแซลมอนค่ะ
ครับ อือหือ
อ่าหมึกไข่ด้วย
ไข่ด้วยนะครับ
หกร้อยบาท สามสี่ห้าหกสี่หกร้อยบาทด้วยขอถ่ายก่อนใช่ไหม ขอบคุณค่ะ โชคดีนะตัวแรกเปิดมามีไข่เมื่อกี้เปิดมาตัวเมียนะเหมือนกันนะไม่มีไข่เลย
ก็
ได้ตัวแรกเนี่ย
มาอุดหนุนกันได้นะครับถนน อ่าวประจวบนะครับ
ผลไม้รวมแซลมอนลาเพิ่มแซลมอนคุณพลอยพลอยอยู่ไหมคะคิวที่เก้าเก้าอยู่ไหมคะ
จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
เก้าอยู่ไหมคะน้องทุกคน
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สิบอยู่ไหมคะสิบ